สวัสดีครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้มาแนะนำการเดินทางจากสนามบินเมืองฮานอยนะครับไปที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมีดิ่งนะครับก็ประมาณคล้ายๆกับหมอชิดบ้านเรานะครับ อันนี้ถามว่าทำไมเส้นทางนี้น่าสนใจก็เพราะว่าช่วงหลังนี่มีการเปิดทางด่วนสายใหม่นะครับการเดินทางไปเที่ยวซาปานะครับซึ่งอยู่ในจังหวัดลาวไกนะครับหรือเรียกลาวไกก็ได้นะครับถ้าคนไทยก็เรียกกันนะฮะซึ่งอยู่ติดชายแดนจีนและก็เป็นจุดที่จะไปขึ้นรถไปซาปาเนี่ยนะครับเมืองซาปาที่เป็นเมืองอยู่บนภูเขาสูงอากาศดีเนี่ยครับจะใช้เวลาคือจะใช้เวลาเดินทางด้วยรถเนี่ยง่ายขึ้นละทางมันดีละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเสียเวลาเดินทางด้วยรถไฟแบบเดิมซึ่งอาจจะต้องไปปักหลักก่อนแล้วก็จองตั๋วจะยากกว่าอะไรแบบนี้นะครับตอนนี้มีทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับแต่ก็แนะนำว่าสำหรับคนที่ชำนาญการเดินทางแล้วอาจจะลองใช้เส้นทางนี้ก็ได้นะฮะก็คือจากสนามบินนะครับไปดูแผนที่นิดหนึ่งตรงนี้ฮานอยนะครับสนามบินเขาจะอยู่ไกลออกจากนอกเมืองหน่อยนะครับนะฮะเห็นเป็นจุดเนี่ยครับเนี่ยฮะสนามบินเนี่ยครับนี่คือท่าอากาศยานนะครับเขียนเขียนภาษาไทยว่าท่าอากาศยานนานาชาติหน่วยบ่ายนะครับก็ออกเสียงคล้ายๆแต่ว่าของเวียดจะเป็นโหนมันจะเป็นเสียงหยุดนิดนึงหน่วยบ่ายอ่ะซึ่งคนไทยจะชอบอ่านว่าน้อยใบสนามบินน้อยใบบอกน้อยใบเนี่ยคนเวียดนามไม่เข้าใจต้องบอกว่าเอ่อหน่วยบ่ายนะฮะหรือถ้าตามพูดให้มันเต็มคำนะครับเวลาไปบอกว่าจะไปสนามบินน้อยใบนี้ก็บอกว่า đi sân bay Nội Bài นะฮะ đi sân bay Nội Bài นะฮะ đi ก็ไปนะฮะ sân bay แปลว่าสนามบินนะครับ Nội Bài ก็ไปสนามบินโหนบายนะฮะจากตรงนี้ห่างจากตรงกลางเมืองฮานอยเนี่ยประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลค่อนข้างไกลพอสมควรนะฮะนี่ครับสนามบินอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องกว่าจะข้ามแม่น้ำมานะครับแต่ทีนี้น่าสนใจก็คือว่าสำหรับคนที่มีเวลาเที่ยวน้อยวางแผนเที่ยวซาปาหรืออะไรแบบนี้นะฮะมันมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจากตรงนี้ครับสนามบินตรงนี้นะฮะนะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูตามผมนะครับวิ่งมาตามเส้นเหลืองเนี่ยซึ่งเส้นเหลืองนี่เป็นทางด่วนนะฮะ วิ่งมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ ก็จะ ถึงถนนเนี่ย เอ้ย ถึงสะพานเก่าถังลองนะฮะ ก็คือสะพานถังลองนะฮะ ข้าม แม่น้ำมา มาถึงตรงนี้ อืม เดี๋ยวนะ เออ มาถึงตรงนี้ครับ แล้วก็ ตรงนี้จะมีสถานีรถหมีดิ่งอยู่ อยู่ตรงไหน แถวๆนี้แหละ อ่า อยู่ตรงนี้ นะฮะ สถานีรถหมีดิ่ง เดี๋ยวดูภาพดาวเทียมนะฮะ นี่ครับ สถานีรถหมีดิ่ง จะสังเกตว่าเนี่ย ที่เห็นนี่เป็นรถบัสทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยจอดอยู่ นี่ครับ รถบัส รถโดยสารเนี่ย ก็คือประมาณหมอชิตของ เมืองฮานอยนั่นเองนะครับ นั้นเนี่ยสามารถเรียกแท็กซี่เนี่ย หรือจะมารถเมล์ก็ได้นะครับ เรียกแท็กซี่มา ที่ตรงนี้เนี่ย ราคาน่าจะถูกกว่าเข้าฮานอยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเวลา แล้วแต่ต้องดูเรื่องไฟล์ของตัวเองด้วยนะครับว่าถ้าไฟล์เวลามันเหมาะสมนะครับนะฮะ ก็มาที่นี่แล้ว ขึ้นรถจากที่นี่ไปลาวกายเลยนะฮะ นี่ครับก็เป็นแผนที่ฮานอย เดี๋ยวกลับไปเป็นแผนที่ใหม่ มีดิ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่สังเกตว่าจุดตรงนี้ จุดตรงนี้มีดิ่งนะฮะ กับสนามบินนะฮะ ขยายออกไปนะ สังเกตแถวแยกนี้นะฮะ สนามบินอยู่นู่นนะฮะ ส่วนกรุงเมืองฮานอยเนี่ยต้องเข้าไปอีกหลายกิโลนะครับ ฝ่ารถติดเข้าไปอีกหลายกิโลนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับว่า อาจจะมาที่หมีดิ่งแล้วก็หารถไปเลย ส่วนเรื่องเที่ยวรถเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ต้องลุ้นเอาเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้มันยังไม่แน่นอนนะฮะ แต่ก็จะมีทางเลือกว่า อันนี้ก็สำหรับนักเดินทางที่ชำนาญแล้วเหมือนกัน เพราะหมีดิ่งนี้จะไปมีรถไปด้านเหนือของเมืองฮานอยทั้งหมดเลย นะฮะ งั้นเราถอยกลับภาพออกมานะฮะ จุดหมายอยู่ที่นี่ ฮานอยนะผม เลื่อนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ย คือเราจะไปเหล่ากายเนี่ย เนี่ยเหล่ากายเนี่ย เนี่ยเหล่ากาย แล้วจากเหล่ากายเนี่ยนะที่เห็นเหล่ากายอยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นรถไปที่ซาปา นี่ก็เป็นเมืองซาปา นี่ครับซาปา นี่ฮะ ที่เห็นเป็นทะเลสาบเนี่ยซาปานะฮะ นั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับตรงเหล่ากายเนี่ย เราก็มีวิธีเดินทาง อย่างเช่นสมมติว่าถ้าหมีดิ่งมีรถเนี่ยเราก็ดูจังหวัดกลางทางก็ได้นิด สำหรับนักนักเดินทางที่ชำนาญแล้วนะครับ ก็หารถไปเหล่ากาย ผมคิดว่ารถถ้ารถนั่งรถอะไรเนี่ยรถนั่งรถนอนเนี่ยน่าจะมีอยู่นะครับ น่าจะพอหาได้นะครับ อย่า สำหรับคนที่เวลาน้อยตรงนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ มีรถแล้วก็ขึ้นไปเหล่ากายเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะฮะ ก็ ก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับนักเดินทางที่ชำนาญแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ ก็นี่เป็นไอเดียในการเดินทางอย่างหนึ่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ นี่ครับเหล่ากาย อันนี้กำหนดจุด คร่าวๆนะฮะ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยแผนที่ Google เนี่ยมันขึ้น ให้ว่าถ้าเดินทางทางรถ ห้าชั่วโมง สามสิบสอง นาที แต่ว่า ในความเป็นจริงของท้องถนนเวียดนามมันไม่ดีขนาดนั้นนะครับแล้วก็ เวียดนามเนี่ย เวลาที่เป็นพื้นที่ที่เป็นเอ่อเรียกว่าอะไรดีครับ อ่าเป็นเขตเมืองเขาจะจำจำกัดความเร็ว รถให้เหลือบางที สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าของเขามีเด็กนักเรียนนั่งรถอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะฮะเพราะฉะนั้น ไอ้ขี่จักรยานเยอะ จะเป็นอันตรายได้เขาก็เลย กำหนด กฎตรงนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นรถจะทำความเร็วไม่ค่อยได้ครับผม ก็พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมสมัครสมาชิกนะครับผม